โอเค โทษที เมื่อกี้อยู่ดีๆ อ่า มันเหมือนมัน มันให้อัปเดตหรืออะไร มันก็ตัดไป โอเค มาต่อ ไม่ได้ตัดแบบละครไทยนะ เดี๋ยวหาว่าเข้าใจผิด ว่าโยอยู่ดีๆตัดแบบละครไทยเลย ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหน้าโรงพยาบาลที่เดิมแล้ว ที่เราออกมา ทีนี้เราก็จะไปออกนอกโรงพยาบาล ไป
I've got a bad feeling about this.
แล้วก็ขึ้นไปชั้นบน แล้วคุณก็จะเจอกับ สวัสดีพี่ อ้าว ขออนุญาตใช้ปืนนี้แป๊บหนึ่ง พอดีไม่ได้ดู ว่ามันจะพังแล้ว เราสำรวจรอบนอกก่อน ไม่มีค่อยหาประตูเข้า ตัวทางนี้เข้าไม่ได้ ชั้นสอง ขึ้นไปชั้นบน ไม่ได้ แสงไฟขึ้นมาทางนี้ เปิดได้ โอเค แล้วก็บู๊กันเลยสิครับ ว้าว ตาแดง สังเกตจากแสงไฟนะ่ะ มาทางนี้ก็ส่งมาทางนี้ก็คือไปได้เลย เดี๋ยวนะ เสียงธงหรือเสียงนก อ๋อ เสียงธง หลอนนกไปหมดแล้ว สวัสดีพี่
Incoming enemy, prepare for conflict.
สวัสดีจอร์จใจเย็นเด้อ มีผีข้างนอกมาแจมอีกแล้ว โอ้เกะกะเว้ย ปล่อยกูไป กูจะวิ่งหนีมึง เออ นี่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  เห็นเปล่าเทคนิคการ up speed วิ่งสวนครับ นั่นแหละคือจุดที่ดีที่สุดครับ วิ่งสวนครับ วิ่งข้ามหัวมันไปเลยครับ ซอมบี้ โอ้โห ตก ไม่ใช่ปัญหา ข้อดีของการ up speed แล้วก็กระโดด สูง มันก็ดีตรงนี้แหละ แล้วก็สามารถกระโดด ได้มาตรงนี้ได้เลย แต่บางทีก็อาจจะกระโดดติดนิดหน่อย หลายคนอาจจะ ไม่ชอบ ก็เป็นได้ สวัสดีพี่ ไปไหนกันหมด
My senses have picked up something.
ชุดนี้ไม่มี ต้องลงล่างสินะครับ ลงล่างก็ไม่ได้ หิวน้ำ บู๊จนหิวน้ำ ตอนนี้ถ้าพูดถึงเราก็ไม่ต้องรีบ เราก็ เพราะว่า มันไอ้นี่แหละ มัน มืดละส่งเควสไม่ทัน นี่สังเกตแสงไฟตรงนี้ มันมาตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามาตรงนี้แล้วเปิดประตูไม่ได้เราก็ให้เรามาตรงนี้ แล้วเราก็โดด จริงๆถ้าเกิดว่าพูดถึงอ่ะ ถ้าเราพังประตูอ่ะ เราอาจจะไปตรงนู้นเลย แล้วผีตรงเนี้ย นี่คือข้อเสียนะ หลายคนบอกว่าชอบหาผีไม่เจอ เพราะว่าถ้าเราเจาะประตูจากด้านนู้นนะฮะ คือผีตรงเนี้ย เรา เราจะ ไม่ได้จำกัด เอ้ย ไม่ได้ฆ่ามันอะ ซึ่งอาจจะหมายความว่าเราอาจจะไม่ผ่าน
Master, we are not alone.
ช่วยให้เพื่อน ไม่ต้องขอบคุณนะ เราเต็มใจ โอ้ ผีกรีดสองตัว สปอนอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน เพื่อนเพื่อนเราสปอนอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน ไม่ดีนะ สปอนอย่างนี้ไม่ดีนะเพื่อนนะ เพื่อนขี้โกง ตัวอยู่ไหนเนี่ย อ่ะช่างเหอะเดี๋ยวค่อยมาหามันแล้วกัน ปวดหัวกับไอ้ผีเหลือเศษๆเนี่ยแหละปวดหัวปวดหัว อ๋ออยู่นู่นไง เปิดได้ไหมไม่ได้ก็ปล่อยมัน เข้าได้ไหมเข้าได้ เข้าไม่ได้นี่เข้าได้เราก็ไป มาได้ไหมมาไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้ แต่นี้ออกได้ เสียงใครมาตีอะไรอ่ะ อืม ช่วยหน่อย ช่วยมันหน่อย อย่าตกนะขาหักไม่กลัวกลัวขี้เกียจโดดใหม่ เจ๊ยืนอะไรตรงนู้นนะ
My senses have picked up something.
หลบเว้ยหลบเว้ย หลบเว้ยหลบเว้ยหลบเว้ย วิ่งจุกเว้ยวิ่งจุก เป็นไง โดนตีทีเดียวครับ วิ่งจุกไปจุกมา เพื่อนมึงวิ่งไปไหนนะ กูก็แค่รอให้มึงตีประตูแค่แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยเพื่อน ว้าวตรงนี้เยอะ ทางแคบพี่ชอบ
Incoming enemies, prepare for conflict.
Easy bro bro easy เสียวตกจริงเลย ไปไหน จะวิ่งกลับไปไหนนักหนาเนี่ยชอบวิ่งเลยโอ้ตายก่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห นี่ นี่ขนาดผีวิ่งเนี่ย บอกแล้วว่าเอาอยู่เอาอยู่ เฮ้ยเก็บถุงก่อน ลืมเก็บถุง อืม กระสุนแดงเหลือหกร้อย
My senses have picked up something.
อย่าเกิดอย่างนี้ดูไม่ดีเนี่ย ดูแม่งเกิดเดมันพะยะค่ะโอ้มาแล้วโว้ย